โอเค วันนี้นะพี่อูอยู่กับน้องต่อนะคะ น้องต่อเป็นคนที่ทำงานหนักมาก่อนนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพนักงานประจำที่ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทำงานหนักมาก แล้วก็จริง ๆ สารอาหารจริงๆก็ไม่ครบนะ วันนี้เธอมีวิธียังไงนะ ที่เป็นคนผอมสารอาหารไม่ครบ แล้วก็ทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยหน้าเธอเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาวันนี้มาฟังเคล็ดลับจากต่อกัน
สวัสดีครับทุกทุกๆคน อันนี้หน้าหน้ายังดูเหนื่อยไหมครับ หน้าเนี่ยไม่ได้ดูเหนื่อยนะ ก่อนหน้านี้จะบอกว่าหน้าตาเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะ หน้าตาเมื่อก่อนหน้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนักประมาณ แปดสิบห้า แล้วหน้าตาเนี่ยทุกคนเคยเห็นไหม คนเคยทักว่าอายุ สามสิบสอง แต่หน้าตาเหมือนอายุ สี่สิบสอง รู้สึกว่าแก่ก่อนวัย จนมาได้มีโอกาสได้ทานชุด Feel Great ทำให้ตัวเองอ่ะผอมลงสุขภาพดีหน้าใสขึ้น ตอนเนี้ยอายุจะบอกว่าอายุ metabolic health ของต่อนะอายุอยู่ที่ สิบแปด ปี แต่อายุจริงต่อ สามสิบห้า ปี ใครที่อยากหน้าใสขึ้นดูดีขึ้นในอายุเลข สาม ติดต่อพี่อู๊ดหรือติดต่อต่อได้เลยนะครับ
ใครสนใจชุด Feel Great ทำให้คุณ สุขภาพดีหน้าใสทักมาค่ะ